จะไปไหนอีกยะแหมขยันออกเหลือเกิน
โอ้ยจะบ่นอะไรกันนักกันหนาคะ แหมจะเราก็ว้าวุ่นวันวันหนึ่งอะค่ะ มีแต่งาน ก็จะให้ทำยังไงล่ะคะ เขาจัดงานไม่ไปเที่ยว เดี๋ยวเขาก็จะเสียน้ำใจได้ใช่ไหมล่ะคะ เที่ยว เดี๋ยวก็ไม่ไปตอบสนองภาครัฐเขาสิคะ เขาสนับสนุนให้มีการ festival นะคะ ระดับโลกคือต้องเที่ยวระดับโลกค่ะ ต้องหนูก็ต้องจัดตารางวันเที่ยวนะคะ แหม นี่ก็ล่ำๆนะคะ สิบห้า นี่ก็ติดมรดกโลกนะจ๊ะ ที่อยุธยา แล้วเดี๋ยวก็ต้องไปนะคะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ไปไหว้พระพรหมแล้วก็ไปฉลองคริสต์มาส Day ต่อนะคะ ปีใหม่ก็เออว่าจะออกไปแถวแถวเชียงใหม่เชียงรายนะคะ อืมนะคะ มีงานเยอะแยะมากมายอู้ไม่รู้จะจัดสรรตารางยังไงนะคะเอ้ยงานก็เยอะนะคะแหมก็ควักเหรียญมา ในกระเป๋าไม่มีเลยค่ะโบเบจะทำยังไงดีเนาะชีวิตฉัน อืม เที่ยวก็อยากเที่ยว โอ้ย ตังก็ไม่มี มีเยอะก็โดนเขาปล้นไปกินหมดละ เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันสูบไปไวมากค่ะ ไม่ต้องกดลิงก์ใดๆ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น นอนนิ่งๆอยู่ในเครื่อง เงินก็หายได้ อืม เพราะฉะนั้นเงินก็ไม่เงินสดก็ไม่มี เงินเครดิตก็ไม่ได้ เงินอากาศก็สูญหาย ไม่รู้จะจกเงินที่ไหน ฝากไว้นะคะเออช่วงนี้ไม่รู้จะใช้ไงอะว้าวุ่นชีวิตเหลือเกิน
ไหนว่าจะไปเที่ยวไงล่ะ
ว่าต้องกลับมาสิจ้าแม่จ๋าไม่กลับได้ไงคะก็กลับมาทำงานไงสิคะ ไม่มีตังค์ไปเที่ยวแล้วค่ะ จะเอาตังค์ที่ไหนเที่ยวล่ะคะ มาเก็บขวดค่ะ หาตังค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ สมบัติเงินเนี่ยเดี๋ยวจะจะไปมีตังค์ไปเที่ยวนะคะ อืม โอ้ยงานก็ยุ่ง เก็บพลาสติก เก็บขวดขายแล้วค่ะ ขวดก็ยังราคาตกเลย โอ้ย แต่ก็ต้องเก็บค่ะ <laughs> เพราะเมื่อก่อนเราปลูกผัก หาเมล็ดพันธุ์ไปหว่าน ไม่ต้องใช้เม็ดเงินสักบาท พอเมล็ดพันธุ์เติบโตขึ้นมา เราก็เอาไปกินในครัวเรือน เหลือก็แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ แล้วก็มีนามสมมุติเอามาเป็นเงินตรา เอามาใช้แลกเปลี่ยนกัน สมัยก่อนเราแลกอาหารกันกินนะคะ อืม ข้ามรั้วเองทำแกงอะไร บ้านนี้แกงไก่ บ้านนู้นต้มยำ อืม มันก็อยู่กันมาแบบนี้แหละจ้ะ แต่พอเข้ามาอยู่ยุคอุตสาหกรรม ทุกอย่างต้องเป็นเงินตรา เพราะว่าค่าแรงค่าและทุกอย่างคิดเป็นตัวมีแปรรูป เงินตราอย่างเดียวไม่พอแถมยังใช้เงินเครดิตอีกนะคะแหมแต่พอมาถึงยุคดิจิตอลยุคเงินอากาศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ จะหารายได้ก็ต้องหาแบบมโนภาพเอาว่าเงินอยู่ที่นี่นะ ฉันจะไปจับเงินคว้าอากาศที่นั่นที่ดาวอังคารที่มาจูน เอ่อ คนใช้ก็ใช้เงินอากาศเช่นเดียวกันนะไม่รู้จะเงินมันวนไปวนมาอยู่บินไปทั่วไปหมดเลยค่ะ ก็เหมือนอย่างที่ว่า จัดงานเดินล่องเล่ไปนะคะ บางคนก็ไม่ได้ไปแล้วค่ะ ก็นั่งชมจัดงานจัดเที่ยวไปเที่ยวแบบเที่ยวทิปนะคะ เที่ยวผ่าน หรือว่าช้อปปิ้งผ่านออนไลน์ เออ ช้อปปิ้งแบบว่าซื้อของผ่านอากาศนะคะ อาจ่ายเงินกันมาเองค่ะ เองพอใจความสุข หรือแม้แต่อยากจะมีความสุขบริการก็บริการผ่านกัน มานี่จ้ะ อยากจะได้ความสุขเดี๋ยวจัดให้ เออ อ่ะเห็นไหมล่ะคะ นี่คือการวิวัฒนาการของการเป็นอยู่ของวิถีมนุษย์ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในโลกจินตนาการหรือโลกอะไรที่เทคโนโลยีมันสร้างสรรค์ คุณก็หนีความจริงกับความเป็นมนุษย์ของตัวเองไม่ได้ เพราะว่าถ้าคุณเอาใจไปมโนซะทุกเรื่องทุกอย่าง โดยไม่เหลือแม้แต่ความเป็นจริง คุณก็เป็นแค่สสารแร่ธาตุที่ไม่เห็นตัวตนเหมือนเหมือนอนูอะไรสักอย่างที่ปลิวไปปลิวมาอะไรประมาณแบบนั้นล่ะค่ะ อืมแล้วคุณป้าก็ให้คิดเอาเองนะคะว่าคุณจะอยู่แบบไหนชีวิตเป็นของคุณ คุณเลือกได้ ต่อให้เทคโนโลยีหรือว่าสิ่งที่มันจะชักจูงคุณไป มันจะพยายามดึงคุณไปมโนไปแบบนั้น แต่ถ้าใจคุณเข้มแข็งใจคุณมีอ่าสติมั่น คุณก็จะอยู่กับความเป็นจริงอย่างในรากแก้วรากเหง้าที่คุณได้อยู่นั่นแหละค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ไม่มีเงินก็อยู่ได้ ไม่ต้องโฟกัสที่เงิน หรือว่าจะมีเงินก็อยู่ได้ทั้งสองโลกนะคะ อืม จะโลกอากาศหรือโลกเม็ดเงิน เราไม่ทำตัวแปรผัน แต่เราทำตัวให้เราอยู่ในสิ่งที่มีจริงๆ เห็นผลจริงๆ ใช้ประโยชน์ได้จริงๆเท่านั้น มันก็จะเป็นเกราะคุ้มครองป้องกันไม่ให้ใจคุณลุ่มหลง เป็นสสารแร่ธาตุอากาศธาตุที่จับต้องไม่ได้ ฝากไว้คิดนะคะ